สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถเหล็กนะครับของ Majorette นี่ครับผมเป็นเจ้าซึบนี่ครับ เป็นแพ็ค premium car นะครับ เป็น McLaren Senna นี่คันสีส้มสวยๆเลยนะครับ ก็คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ มาแกะดูกันดีกว่า ชุบ ปั๊บของให้มา
Wow.
นี่นะครับเจ้าตัวรถ McLaren นะครับ ดูใต้ท้องใต้ท้อง ใต้ท้องนะครับก็จะเป็นพื้นพลาสติกนะ Make in Thailand นะครับ รหัสก็ บี เค สองเจ็ดศูนย์เก้าสองหนึ่ง นะครับ McLaren Senna มีหมุดย้ำนะครับ ด้านหน้า หนึ่ง จุดนะ เออ นี่ครับ มีโลโก้นะครับ Majorette สเกลหนึ่งต่อห้าสิบแปด นะครับ มีลวดสปริงโช้คอัพมานะ สวยๆ นี่นะครับ ตัวรถนะครับก็มาด้วยสีส้มนะครับ ตัดด้วยขีบสีดำนะ ตรงประตูตรงหลังคาสปอยเลอร์หลังนะครับ ด้านหน้าด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าก็สวยงามนะครับ ตัวท้องพลาสติกนะ ยื่นมาเป็นลิ้นหน้าได้ อืม สวยดีทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะก็จะมีนี่ครับโลโก้ McLaren เนาะ ฝากระโปรงหน้านะครับ ก็จะเป็นพลาสติก พลาสติกสีดำนะ เออ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันดูเป็นคนละส่วนกับตัวรถนะ นี่ กระจกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพลาสติกใส หลังคาเป็นสีดำนะครับทำสีดำตัดมา ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะ ล้อนะครับ ก็จะเป็นสีดำ นี่ครับ ลายสิบก้าน ใช่ไหมสิบหรือแปดอ่ะแปดก้านนะครับ มีโช้คสามารถยุบได้แบบนี้นะครับ ล้อเป็นล้อพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ล้อยางนะ แต่ให้ลายแม็กมาสวยทีเดียวนะครับ ลูกเล่นของเจ้าคันนี้นะครับ ก็คือสามารถเปิดประตูได้ นี่ยกขึ้นมาได้แบบนี้ เห็นไหมโอ้เท่ๆกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับ อ่า แต่ว่าก็เปิดประตูแล้วนะครับ ก็ยังมองไม่เห็นข้างในเนาะ เพราะว่ามันมันยังบังอยู่นะครับ แต่ก็เอาไว้เปิดโชว์ถ่ายรูปได้สวยๆ เห็นไหมนะครับ สปอยเลอร์ตรงด้านหลังนะครับ เป็นพลาสติกนะครับทำสูงขึ้นมาทรงสวยงามเลย ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีลิ่มตรงนี้ ไฟท้าย ไฟท้ายหาไม่เจอนะครับ เหมือนจะแต้มสีมาไม่ค่อยชัดเจนเนาะ เออ มี diffuser ด้านหลังนะครับ ก็สวยงาม ปลายท่อไอเสียนี่ครับ สามท่อนะครับ ออกตรงกลางใต้สปอยเลอร์เลยนะ กับเจ้า McLaren Senna
Wow.
คลิปนี้นะครับก็เอารถเหล็กนะครับของ Majorette นะครับในแพ็ค premium car เป็นเจ้า McLaren Senna นะครับมาให้เพื่อนๆดูกันเนาะถ้าถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ